ทีนี้ก่อนจะไป ดูคลิปเองผมจะอธิบายแบบภาพรวมๆให้ฟังก่อนนะโดยผมจะไปเขียนใน iPad นะครับผมใช้ Good Note ในการอธิบายนะเขียนด้วยลายมือนี่แหละอารมณ์เหมือนเขียนกระดานนี่แหละเดี๋ยวผมสลับจอนิดนึงนะครับ อันนี้เห็นหน้าจอผมไหมครับ มันจะเป็นหน้าจอ iPad แล้วเนาะ เห็นไหมครับ
เห็นครับ
โอเคอ่ะ จะปูแนวคิดของวิชานี้ให้ฟังนะครับโดยผ่านการเขียน แบบเหมือนเขียนกระดานอย่างนี้นะ อ่ะประการแรกนะครับผมอยากชวนให้มอง วิชานี้นะครับให้เหมือนเป็น concept นะครับ ใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตใช้ได้กับทุกวิชาอื่นๆนะครับ โอเคไหมคืออยากให้มองวิชานี้เป็นเชิง concept นะครับแล้วก็วิชานี้มัน ใช้ได้ กับ ทุกเรื่อง ใน ชีวิตนะครับ ช่วงแรกนี่จะดูเป็นปรัชญาหน่อยนะครับแต่ว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆนะเดี๋ยวลองดูนะ ผมจะเขียนข้อความ2อัน ว่าเห็นด้วยไหมนะ อันแรกคือ อ่ะ ผมเขียนว่าอย่างนี้นะ โอเคไหมอีกอันหนึ่งคืออันนี้ มันคือเรื่องเดียวกันแหละ นึกออกไหม เป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นทุกจังหวะที่เราเนี่ยเดินต่อเนื่องไปในชีวิตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องนี้แหละเราจะต้องแบบ เอ๊ะเรามีทางเลือกต้องมีทางเลือกอยู่1 2 3 4อย่างเงี้ยแล้วเราก็จะต้องตัดสินใจใช่ไหมว่าเราจะไปทางไหนใช่ไหมครับ นึกออกไหมคืออย่างตื่นมาเราสมมตินาฬิกาปลุกแล้วเราก็เริ่มต้องเริ่มตัดสินใจตั้งแต่สมองมันเริ่มรับรู้ใช่ไหมว่าฉันจะลุกจากที่นอนดีหรือว่าฉันจะนอนต่ออะไรแบบนี้ นะครับถึงเวลาจะกินข้าวก็ต้องนึกอีกว่า จะกินอะไรดีใช่ไหมกินข้าวดีกินก๋วยเตี๋ยวดีอะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าตอนเย็นๆอย่างเงี้ยเราก็จะต้องเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะ ฉันจะกลับบ้านนอนเลยหรือว่าฉันจะซื้อกับข้าวเผื่อพรุ่งนี้เช้าเลยเพราะฉันจะได้ตื่นสายๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือ ทุกจังหวะที่เราใช้ชีวิตมันเป็นเรื่องนี้หมดนะครับ ทีนี้ concept หลักๆของเรื่อง concept หลักๆพอเราไปเจอการตัดสินใจต่างๆทางเลือกต่างๆในชีวิตเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ สิ่งนี้ใช่ไหมเราก็ต้องเลือกใช่ไหม โอเคไหม เห็น keyword อะไรบ้างครับเนี่ยเห็น keyword อะไรบ้างในหน้านี้ ลองพูดให้ฟังหน่อยสิเห็น keyword อะไรบ้าง อุ้ย ผมลบอะไรไปเนี่ย เห็น keyword อะไรบ้างครับส่งเสียงหน่อยอย่าเพิ่งนิ่ง เห็น keyword อะไรบ้าง อ่านลายมือผมออกไหมเนี่ย อ้าวเฮ้ยเงียบเลยเว้ย เห็น keyword อะไรบ้าง จริงอ่ะมีคำอยู่ไม่กี่คำเอง ลองพูดมาก็ได้เห็น keyword อะไรบ้าง ไม่ได้เปิดไมค์อ่ะ เห็นอะไรบ้าง
คำว่าชีวิตเหรอคะ
อันไหนนะ
คำว่าชีวิต
ชีวิตใช่ไหม อ่ะลองมีคำไหนอีก
ทางเลือก
มีเรื่องทางเลือกมีอะไรอีก
การตัดสินใจครับ
ครับแล้วมีอะไรอีก
ตัวเราเองเหรอคะ
เห็นคำนี้ไหมเห็นคำนี้ไหม เห็นคำนี้ไหมดีที่สุดอะ นามธรรมไหม นามธรรมไหม คำนี้คือถ้าเป็นภาษาฝรั่งนะมันคือ เราเรียกว่ามันเป็นนามธรรมอะคือมัน subjective อะนะครับคำว่า subjective หมายถึงว่า เฮ้ยมันจับต้องยากเว้ยเฮ้ยอันเนี้ย นึกออกไหมมันจะตรงข้ามกับคำว่า objective คือ object มันแปลว่าวัตถุใช่ไหม objective หมายถึงว่าเป็นรูปธรรมคือเรามองเห็นจับต้องได้แต่ว่า subjective เนี่ยมันหมายถึงว่า เป็นนามธรรมมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้แต่ว่ามันมีอยู่นะทีนี้ไอ้คำว่าดีที่สุดเนี่ยผมบอกว่ามันเป็น subjective ใช่ไหมคือดีที่สุดสำหรับคุณหรือดีที่สุดสำหรับผมดีที่สุดสำหรับเราอะไรเงี้ยมันก็ ร้อยพ่อพันแม่ใช่ไหมคือถ้ามันดีที่สุดสำหรับคนคนหนึ่งเนี่ยมันก็จบใช่ไหมแต่ว่าดีที่สุดสำหรับเราเนี่ยแปลว่ามันต้องคิดถึงคนหลายคนละนะครับ ทีนี้ ก็จะต้องมาตกลงกันว่าคำว่าดีที่สุดเนี่ยมันคือดีที่สุดในแง่ไหนอะไรเงี้ยนะ เห็นไหมก็ เลยจะพาไปสู่ว่า อีก เดี๋ยวค่อยๆไล่ความคิดไปเรื่อยๆนะครับไล่ความคิดไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะพบ ในการใช้ชีวิตเราหรือว่าจริงๆเป็นการทำงานของเราเนี่ย เราคือเรา ต้อง เลือก อยู่ตลอดเวลานะครับ เนาะ ทีนี้มันก็เลย ต้องมี หลัก การคิด หลักการ ตัดสินใจ โอเคไหมคือถ้าเป็นการตัดสินใจแบบ ทั่วๆไปบางทีเราก็ใช้อารมณ์ใช่ไหมคือเราอยากทำนู่นอยากทำนี่เราไม่ชอบอันนั้นเราไม่ชอบอันนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอเราไปทำงาน ที่ต้องอิงหลักวิชาการไปต้องไปทำงานกับคนเยอะๆอย่างเงี้ยเราจะไปใช้อารมณ์เราจะไปใช้ความรู้สึกเราเนี่ยไม่ได้ละ เราก็ต้องมีหลักการคิดหลักการตัดสินใจใช่ไหมไอ้หลักการคิดหลักการตัดสินใจที่ว่าเนี่ยสมมุติผมก็บอกว่าลองดูมีเชิงอะไรบ้าง อันแรกมันจะเป็นการตัดสินใจในเชิงเทคนิคนะครับ อันที่สองมันจะเป็นการตัดสินใจในเชิงการเงินนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องมองด้วยก็จะเป็นเชิงกฎหมาย กับเชิง การยอมรับในสังคม นะอันนี้อาจจะยังฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเดี๋ยวจะโยงไปเดี๋ยวจะมีตัวอย่างยกให้ดูนะครับ เสร็จแล้ว หลักคิดหลักการตัดสินใจพวกนี้เนี่ย มันก็จะนำพาไปสู่การ อะไรอะชั่งน้ำคือ อันนี้เป็นภาษาผมนะถัดไปมันจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าการชั่งน้ำหนักนะครับ ชั่งน้ำหนักระหว่าง ตัวแปรนะครับ หรือว่าตัวปัจจัยที่มีผลนะครับ ต่อเรื่องนั้นๆนะ เดี๋ยวจะค่อยๆยกตัวอย่างไปนะครับ แต่เดี๋ยวโยน keyword ลงมาให้ก่อนนะครับ เราจะต้องชั่งน้ำหนักนะครับ ระหว่างตัวแปรหรือปัจจัยที่มีผลต่อเรื่องของเรานะครับ โดยอยู่ภายใต้ เงื่อนไขอะไรบางอย่างนะครับ โอเคไหม ทีนี้ keyword พวกนี้เนี่ย ถ้าจะเขียนให้เป็นภาษาอังกฤษที่เป็น keyword ที่เดี๋ยวเราจะเจอในวิชานี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็อย่างชั่งน้ำหนักเนี่ย เดี๋ยวในทางวิศวะใช่ไหมไอ้คำว่าชั่งน้ำหนักเนี่ย มันจะเป็นคำว่า weight ใช่ไหม เคยเห็นคำพวกนี้ไหม weight หรือว่า weighting factor อย่างเงี้ยเคยเห็นไหมครับ ตัวแปรถ่วงน้ำหนักอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวเราก็จะเห็นสิ่งเหล่านี้นะครับ ส่วนพวกตัวแปรหรือปัจจัยเนี่ย บางทีเราก็จะเรียกมันว่าตัวแปรขาเข้าบ้างนะครับ เรียกว่า input บ้างนะ หรือว่าเราอาจจะเรียกมันว่าเป็นตัวแปรอิสระ หรือว่าตัวแปรต้นใช่ไหม independent ใช่ไหม variable นะครับ โอเคไหมมันอาจจะเป็นสิ่งเหล่านี้เป็นตัวแปรต้นนะครับ แล้วก็ไอ้คำว่าเงื่อนไขเนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะไปเจอคำภาษาอังกฤษที่เขาเรียกว่า condition นะครับ condition มันแปลว่าสภาวะ หรือแปลว่าเงื่อนไขนะครับอาจจะเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งกระบวนการที่เราบอกว่าเฮ้ยเราจะต้องมาชั่งน้ำหนักไว้ว่าตัวแปรต้นตัวนั้นตัวนี้หรือว่าปัจจัยที่มันเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของเรามีเรื่องอะไรบ้างวะ แล้วถ้าตัวนั้นเปลี่ยนไปการตัดสินใจของเราจะเปลี่ยนไหมอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะต้องคิดเรื่องพวกนี้ตลอดเวลา ไอ้กระบวนการที่เราชั่งน้ำหนักพวกนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่เรียกว่า optimization นะครับนะมันก็คือสิ่งที่เรียกว่า optimization คำว่า optimization ก็คือการหาจุดที่เหมาะสมที่สุดนะครับ เนาะจุดที่เหมาะสมที่สุดนี่ภาษาฝรั่งเรียกจุด optimum แล้วก็ซึ่งคำว่าเหมาะสมที่สุดเนี่ย เอาจริงๆนะ มันก็คือคำว่าดีที่สุดเมื่อกี้แหละที่เราคากันไว้อยู่อะแต่ว่าคำว่าดีที่สุดเนี่ยมันจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขอะไรบางอย่างเขียนตกกระดานไปละโอเคไหมอันนี้คือถ้าถามว่าวิชานี้คืออะไรนะ ถ้าถามว่าวิชา Design of Energy System หรือว่า Design of ทุกสิ่งทุกอย่างคืออะไรเนี่ยนะเนี่ยถ้าผมจะเขียนภายในสองหน้าคือผมจะเขียนแบบเนี้ย โอเคนะเพราะฉะนั้นเลยจะบอกนักเรียนอย่างนี้ว่า สมมุติตอนที่เราเรียนไปเรื่อยๆนะระหว่างวิชานี้นะผ่านไปครึ่งเทอมแรกอาจจะยังไม่เห็นอะไรเพราะว่าครึ่งเทอมแรกคุณจะ ถูกบังคับให้หมกมุ่นกับ พื้นฐาน thermo กับพื้นฐานเรื่องระเบียบวิธีเชิงตัวเลข แต่เดี๋ยวพอเริ่มเข้ากลางๆวิชาหรือว่าครึ่งหลังของวิชาเนี่ย คุณจะเริ่มถูกเอาคุณจะเริ่มได้เห็น concept พวกนี้นะครับเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะแล้วถ้าเกิดคุณเริ่มงงเมื่อไหร่ว่าเฮ้ยกูเรียนวิชาอะไรอยู่วะอยากให้กลับมาดูสองหน้าเนี่ย โอเคไหมโอเคไหมมันจะเป็นเชิง concept อยู่นะมันอย่าเพิ่งตกใจว่าอาจารย์แม่งพูดอะไรว่ากูฟังไม่รู้เรื่องเลย นะ อ่ะทีนี้จะเริ่มลองเข้าตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมให้ดูนะครับ ว่ามันคืออะไรในชีวิตเรานะอันนี้นะ สมมุติ ตัวอย่าง นะ สมมุติเราต้องการเดินทาง จาก กรุงเทพนะครับไป เชียงใหม่ สมมุตินี่คือภารกิจเราต้องเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะครับ เรานี่คือกระบวนการตัดสินใจแล้วถูกไหม ทีนี้การตัดสินใจของเราเนี่ยเริ่มต้นเราอาจจะต้องเริ่มมองในเชิงเทคนิคก่อนนะเชิงความเป็นไปได้ในเชิงเทคนิคก่อน อ่ะลองดูซิ เชิงเทคนิค เรามีทางเลือกอะไรบ้างครับเชิงเทคนิค เราจะไปเชียงใหม่เราไปยังไงได้บ้างครับ
เครื่องบินครับ
ลองเปิดไมค์คุยกันหน่อย
เครื่องบินครับ
อ้าวโหแม่งมีตังค์ไว้อ่ะเครื่องบินอ่ะมีไปไหนได้อีกครับ
รถทัวร์มา
รถ
รถทัวร์
รถไฟค่ะ
รถไฟมีอะไรอีก
รถส่วนตัวค่ะ
มีตังค์นะรถยนต์ส่วนตัวมีอะไรอีก ทำไมเราถึงคิดถึงเรื่องพวกนี้หมดเลยอ่ะ ได้ไหม เดินได้ไหม วิ่งไหม
การใช้เวลามันนานต่างกันครับอาจารย์
เดี๋ยวเราจะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวเราจะไปถึงตรงนั้นแต่ถามว่าในเชิงเทคนิคก่อนนะ เป็นไปได้ไหม ได้นะ
ได้ครับ
พี่ตูนแม่งยังวิ่งจากอะไรนะ อะไรไม่รู้ยะลาเปล่าวะจนถึงแม่สายได้เลยใช่ปะ หรือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าคุณเคยเห็นหนังสือเล่มนึงนะ มันจะมีหนังสือของอาจารย์ประมวลจำนามสกุลไม่ได้ละ ที่เขาเดินจากเชียงใหม่ไปบ้านเขาทางใต้อะ โดยที่เขาตั้งปณิธานว่าเขาจะเดินแบบ ไม่ใช้เงินสักบาทหนึ่งเลยอะ จะเดินทางแบบไม่ใช้เงินสักบาทหนึ่งเลย จะอาศัยแบบขอข้าวเขากินตลอดทางขอที่พักตามบ้านหรือตามวัดอะไรเงี้ย แล้วเขา ก็ทำได้จริงๆนะ ผมจำชื่อหนังสือเขาไม่ได้ละเดี๋ยวนะเสิร์ชให้ดูเลย เดินอะไรสักอย่างไม่รู้เว้ยเดี๋ยวนะผม search ด้วย keyword คำว่าเดินกับ อาจารย์ประมวลก่อนนะ อันนี้ก็อ่านสนุกดีนะ นี่ประมวลเพ็งจันทร์เห็นเปล่า อันนี้ นี่หนังสือเล่มนี้ อ่านสนุกดีลองไปหาดูคิดว่าในห้องสมุดเราก็มี แต่ระบบการยืมแบบติดโควิดอย่างนี้ผมไม่รู้ยืมยังไงนะ เขาจะส่งไปที่บ้านหรือว่าเราต้องเดินไปรับที่ห้องสมุดเองอันนี้ไม่แน่ใจแต่อันนี้อ่านสนุกดีอาจารย์เขาก็เล่านะเล่าว่า ระหว่างเส้นทางเขาเจออะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะ เล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นเดินเป็นไปได้นะครับเดินเป็นไปได้นะแกเดินจากเชียงใหม่กลับบ้านแกทางใต้จังหวัดอะไรก็จำไม่ได้ละ ทำอะไรได้อีกจักรยานได้ไหม อะไรอย่างนี้นะ เรือได้ไหม เรือได้ไหม จากเจ้าพระยาย้อนขึ้นไป ปากน้ำโพนครสวรรค์ ทำอะไรก็ได้ให้มันข้ามเขื่อนไปได้อะเขื่อนชัยนาทตรงนั้นอะ แล้วก็ ขึ้นไปทางน้ำปิงก็ขึ้นเชียงใหม่ได้เหมือนกันนะ ถ้าคุณฝ่าเกาะแก่งได้อะไรอย่างนี้นะนึกออกไหมแต่ว่าเอาอย่างนี้ ในเชิงเทคนิคก็คือประมาณนี้เราไปได้ทุกทางโอเคไหมครับพอได้ไอเดียนะเชิงเทคนิคเราก็ต้องไล่ว่าเรามีทางเลือกอะไรบ้างวะในชีวิตเราใช่ไหมภารกิจเราคือเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะครับ ทีนี้บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเรือนี่มึงตัดไปได้เลยกว่ามึงจะขึ้นไปข้างบนกว่าจะไปผ่านสารพัดเขื่อนอะไรเงี้ย หรือว่าคุณกำลังไต่ระดับขึ้นไปบางจังหวะอาจจะไปเจอประเภทแบบเกาะแก่งอะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปไม่ได้ในทางเทคนิคเงี้ยสมมตินะผมก็เขียนไปก่อน คิดว่านะผมเอาไว้อย่างนี้นะ คิดว่านะ เป็นไป ไม่ได้ ในเชิงเทคนิค โอเคนะสมมติเราแปะไว้ก่อนแต่อย่างอื่นเป็นไปได้หมดนะครับไปได้หมด ทีนี้ เมื่อกี้เราบอกว่ามีเชิงอะไรบ้างนะ เดี๋ยวนะ ถัดไปลองดูเรื่องเชิงการเงินบ้าง นะสมมุติเชิงการเงินบ้าง สมมุติ มีเงิน 4,000 บาท ในการเดินทางถามว่าไปทางไหนได้มั่ง
เครื่องบินสบายๆเลยครับ
เครื่องบินเป็นไปได้แล้วนะคราวนี้นะ มีอะไรอีก หมดเลยใช่ไหมรู้สึกจะได้ทุกทางเลยแหละถูกไหม ทั้งเดินทั้งวิ่งทั้งอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับใช่ไหม จริงๆก็คือได้ทุกทางเลยแหละ ถูกป่ะ ถูกป่ะสิ่งนี้เป็นอะไรสิ่งนี้เรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นความเป็นไปได้ทางการเงินใช่ไหม ใช่ไหมเป็น financial feasibility ใช่ไหม อันนี้เราเรียกว่าเป็น ความเป็นไปได้ ทางการเงิน หรือว่าจริงๆมันก็ในตัวมันเองอ่ะมันเป็นเงื่อนไขด้วยนะถูกป่ะ มันเป็น condition ด้วยนะ ถูกไหมว่าเรามีตังค์อยู่แค่นี้ใช่ไหมเราก็จะเริ่มจำกัด ทางเลือกที่เป็นไปได้เชิงเทคนิคจะเริ่มถูกจำกัดละ นึกออกไหมครับ ลองดูอีกสมมุติเอาใหม่ สมมุติ มีแค่100 บาททำไง จะไปยังไงครับ เหลืออะไรมั่งเนี่ย เดิน เดินแม่งบางทียังไม่พอเลยมั้งเนี่ยใช่ไหมต้องเดินแบบอาจารย์ประมวลเมื่อกี้ใช่ไหม ต้องเดินแบบขอค่าวัดกินนอนตามวัดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ นึกออกไหม แต่ยังพอเป็นไปได้ไหมเดินจักรยาน ไม่รู้มอไซค์นี่เติมน้ำมัน100วิ่งได้กี่กิโลวะ
มอไซค์จากกรุงเทพถึงนครปฐมยังพอได้อยู่ครับสูสีครับอาจารย์
รอดได้แค่50 โลเองเหรอโอ้ตายละ
สูสีครับสูสี
อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งอันเนี้ยแปลว่าเผลอๆจะดูแล้วลำบากด้วยซ้ำไปนะลำบากเนาะ แต่ว่ายังพอถูไถใช่ไหมแต่ พอได้ ถ้า ขอ เขากินใช่ไหมขอเขานอนนี่ยังพอเป็นไปได้ใช่ป่ะ นึกออกไหม มันอารมณ์มันจะประมาณนี้ครับนะ แต่ว่าอันนี้พอดีเราเอาเรื่องในชีวิต ประจำวันมาลองเทียบดูว่าถ้าเกิดเป็น concept เรื่อง Design of Energy System เนี่ยไอเดียมันจะเป็นประมาณนี้แหละครับคือเรามีภารกิจอันนึง เรามี อะไรนะเรา มีทางเลือกสักกี่ทางนะครับที่เป็นไปได้ในเชิงเทคนิคที่เป็นไปได้ในเชิงการเงินภายใต้เงื่อนไขบางอย่างอะไรเงี้ยเนี่ยสมมุติเกิดคุณเพิ่มเงื่อนไขล่ะสมมุติคุณเพิ่มเงื่อนไขเรื่อง เดี๋ยวเอาเรื่องเงินให้จบก่อนเอาใหม่ สมมุติ มี10 ล้านอ่ะ โห10 ล้านนี่ได้ทุกทางเลือกเลยใช่ไหม แถมเผลอๆบางทีไปเรือยังได้เลยใช่ป่ะ นึกออกไหมคือเรือไปถึงมึงติดเกาะมึงติดเขื่อนอะไรมึงก็ยกเรือข้ามเขื่อนไปอะไรเงี้ยคือมีตังค์มึงไปได้อะ นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้เมื่อกี้ที่เราบอกว่าคิดว่าเอ๊ะเป็นไปไม่ได้ทางเทคนิคเว้ยแต่ว่ามันเป็นไงครับ เงินซื้อได้ทุกอย่างใช่ไหมถ้ามากพอใช่ป่ะ ถูกไหมครับ เผลอๆไปเรือยังได้เลยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเงื่อนไขเปลี่ยน หรือว่าปัจจัย หรือว่าตัวแปรต้นเปลี่ยนเนี่ยการตัดสินใจคุณหรือผลลัพธ์มันก็เปลี่ยนได้อะนึกออกไหมครับ พอนึกออกไหมอารมณ์มันจะประมาณนี้นะก็เลยอยากบอกว่า ไอ้วิชานี้จริงๆอยากให้มองในเชิง concept มากกว่าเพียงแต่ว่าเดี๋ยวมันจะต้องไปยุ่งยากเรื่องพวก อะไรอะความรู้ลึกๆในเชิง thermo บ้างเชิง fluid บ้างอะไรบ้างเนี่ยขอให้มองข้ามๆมันไปอะเนาะแล้วสาระจริงๆมันจะเป็นเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็ ทีนี้พอ เราพอเห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ย จริงๆสมมุตินะถ้าเราโยนเงื่อนไขเข้าไปอีกอย่างหนึ่งนะเช่นสมมุติถ้าเราเพิ่มเงื่อนไขเรื่อง เวลาเข้าไปอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราบอกว่า มีเวลาให้คุณเดินทางแค่1วันเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยทางเลือกคุณจะถูกตัดอีกเยอะเลยถูกไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น concept มันก็จะประมาณนี้สำหรับเรื่อง การหาทางเลือกที่ดีที่สุดหรือเหมาะที่สุดสำหรับเราอะไรเงี้ยมันก็จะต้องดูเรื่องพวกนี้นะครับ พอดีตัวอย่างเนี้ยมันไม่ได้มีเรื่องของกฎหมาย กับเรื่องการยอมรับทางสังคมอะไรเงี้ยก็เลยจะไม่ได้เอามายุ่งด้วย โอเคไหม อย่างถ้าเป็นรูปธรรมก็อย่างเช่น สมมุติเรามีไอเสีย ที่จะปล่อยออกจากปล่องหม้อไอน้ำเงี้ยสมมุติ ถ้าเป็นเชิงเทคนิคก็คือเราอาจจะปล่อยไปเฉยๆเลยนะครับหรือว่าเราอาจจะปล่อยโดยจะต้องไปผ่านระบบ scrubber คือประมาณว่าสเปรย์ น้ำดักพวกฝุ่นละอองควันพิษอะไรก่อนแล้วค่อยปล่อยออกสู่บรรยากาศ หรือว่าถ้ามันเป็นฝุ่นละอองที่มาจากการเผาไหม้ที่มีมลพิษเยอะๆคุณอาจจะต้องไปผ่านระบบกรองที่เป็นแบบ bag filter หรือว่าไปกรองด้วยระบบ electrostatic precipitator อะไรแบบนั้นนะเอา ขั้วไฟฟ้ามาดักฝุ่นแล้วก็ ค่อยปล่อยทิ้งอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบนั้นอาจจะเป็นไปได้ ทุกทางนะครับอาจจะเป็นไปได้ทุกเรื่อง แต่พอคุณเอาเรื่องกฎหมายสิ่งแวดล้อมมาจับอย่างเงี้ย ไอการปล่อยไปเฉยๆโดยไม่ต้องดักฝุ่นเลยหรือว่า แค่การใช้ water scrubber คือสเปรย์น้ำดักฝุ่นอย่างเงี้ยอาจจะไม่พอแล้วอะไรเงี้ย ทางเลือกคุณก็จะถูกจำกัดไปอีก หรือว่าแม้กระทั่งถอยไปเรื่องแบบเฮ้ยมึงมีฝุ่นควันไม่ได้เลยเว้ยสังคมไม่ยอมรับ เผลอๆคุณอาจจะต้องปิดโรงงานแล้วย้ายที่เลยก็ได้ก็เป็นไปได้ นึกออกไหมครับอย่างเรื่องล่าสุดคือเรื่องไฟไหม้โรงงานสารเคมีใช่ไหม ข้างนึงก็จะบอกว่าเฮ้ยโรงงานอ่ะเขามาอยู่ก่อนตั้งแต่แรกใช่ป่ะ แล้วบ้านเรือนผู้คนค่อยตามมาทีหลังใช่ไหมถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมผู้ ผังเมืองที่บอกว่าโซนนี้เป็นโซนอุตสาหกรรมอ่ะ ทำไมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเข้ามาตั้งได้ เนาะซึ่งอันนั้นมันจะเป็นปัญหาอีกเรื่องแล้วมันจะเป็นปัญหาเรื่องคอร์รัปชันเรื่อง การเอาเงินไปง้างเปลี่ยนสีแผนที่อ่ะนึกออกไหม เปลี่ยนสีจากที่เดิมมันเคยเป็นโซนอุตสาหกรรมแม่งก็ไปเปลี่ยนโซนเปลี่ยนสีโซนให้กลายเป็นโซนอยู่อาศัยได้แล้วหมู่บ้านอะไรก็เข้าไปได้อย่างเงี้ย ก็บ้านเราเป็นแบบนี้เยอะแยะแต่ว่า พอสุดท้ายละ คนเริ่มหนาแน่นเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าถ้าเกิดกระแสสังคมบอกว่า ตอนนี้คนมาอยู่เยอะแล้วอะไรเงี้ยถึงแม้โรงงานจะมาอยู่ก่อน แต่คุณมีอันตรายเสี่ยงต่อ การ สร้างมลพิษที่จะกระทบกับประชาชนอะไรเงี้ยสุดท้ายเขาอาจจะต้องยอมย้ายที่อะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้อะไรเงี้ยนะมันก็ คือจะบอกว่าเรื่องการตัดสินใจเรื่องทางเลือกที่มีอยู่ ทุกปัญหารอบๆตัวเราหรือทุกเรื่องในรอบๆตัวเราอ่ะ มันใช้ concept เรื่องนี้ได้หมดอ่ะนะการตัดสินใจความเป็นไปได้เชิงเทคนิคความเป็นไปได้เชิงการเงินกฎหมายการยอมรับทางสังคมเอามาประมวลกันแล้วก็หาทางเลือกที่ดีที่สุดภายใต้เงื่อนไขที่มีอยู่ เนาะเพราะฉะนั้น concept ของวิชานี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดอย่างที่บอกอะคือถ้าผมจะเล่าถึงวิชานี้เนี่ย ก็ผมจะเล่าให้จบภายในหน้า2หน้าก็คือ2หน้าแรกนี่แหละ นะครับโอเคไหม